ในการ ทำบุญนะวันนี้โยมมาทำบุญ เรียกว่ามาถวายวัตถุทานหรือถวายอามิสทาน นะจริงๆการให้ทานเนี่ยมันก็ มีวัตถุนะ อยากจะยกอะไรไปให้เขา ถ้าพระมารับโยมแบบ โยมมาถวายสังฆทานเนี่ยหรือว่าเอาของเอาเครื่องใช้หรือเครื่องอุปโภคบริโภคมาให้เนี่ย พระมาถึงก็รับก็เรียบร้อยแล้วการให้ทานถวายทานมันก็แค่นี้เอง เราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราอยากจะยกเราอยากจะมอบสิทธินี้ให้คนอื่นก็ ทำได้โดยการส่งมอบนี่แหละให้ บางที หนึ่งมันมีเจตนาก่อนนะ เจตนาที่ดีที่อยากจะให้ สองก็มีวัตถุสิ่งของ ถ้าเป็นสิ่งของที่ดีไม่ได้ปล้นไม่ได้จี้ไม่ได้ลักขโมยใครมาหรือเป็นของที่เป็นของใหม่ของสะอาดเนี่ย ถ้าบางคนให้ของไม่ดีคนอื่นก็มีนะ ไม่ใช้แล้วไม่กินแล้วเบื่อแล้วทิ้งแล้วอย่างเงี้ยก็เอาไปให้เขาก็ อันนี้ลักษณะวัตถุอีกแบบหนึ่ง สุดท้ายเราก็จะมีคนรับเนี่ยแหละ เรามีเจตนาจะให้มีวัตถุสิ่งของแล้วก็มีคนรับ ถ้าเราอยากให้ทานจริงๆก็บอกว่าการทำทานเนี่ยก็ทำยาก ทานเสมอกับการรบเคยได้ยินไหม ไม่เคย <laughs> ให้ออกไปรบนี้ไปไหม บางคนก็ว่าโอ้โหให้ทานน่าจะง่ายกว่านะถามเด็กๆหลายคนบอกว่า ภาษิตพุทธศาสนาบอกว่าทานเนี่ยเสมอกับการรบเลยล่ะ เด็กๆก็ไม่เชื่อเพราะว่าคิดว่าไปรบเนี่ยยากเพราะว่ามันต้องเด็ดเดี่ยว เอาชีวิตเข้าแลกเลยนะ คนออกไปรบนี่มีสิทธิ์ตายไม่ได้กลับมาก็ได้ ทำไมอ่ะ ทำไมทานมันยากพอๆกับการรบเลย เด็กถือ iPad เล่นอยู่ <laughs> เราก็ถามว่าหนูรัก iPad ไหมลูกเนี่ย โทรศัพท์เสียดายไหม ถ้าหนูคิดว่าทานมันง่ายเงี้ยขอ iPad ให้พระอาจารย์ได้ไหม <laughs> ให้มีเด็กคนไหนให้สักคน เห็นไหม การให้ทานเนี่ยบางทีมันก็มีเจตนาก่อนเนี่ยสำคัญเนี่ยมันต้องรบกับหัวใจก่อนนะ มีคนมาแย่งของรักเรานี่เรายอมจะให้ไหม สามพี่น้องเคยแย่งของกันไหม ประจำเลยนะ <laughs> ฉันได้ก้อนนี่ดีเลยเมื่อก่อนหลวงพี่ก็มีสามพี่น้องแต่เป็นผู้ชายหมดอันนี้ก็เป็นผู้หญิงหมด <laughs> เราเป็นพี่คนโตเนี่ยแม่ก็จะสอนเลยว่าเป็นพี่ก็เสียสละให้น้องเพราะพี่เนี่ยได้รับอะไรมาก่อนเสมอแหละ ได้ความสะดวกสบายได้คนรักได้คนนู้นคนนี้มาให้พี่ป้าน้าอาคนอื่นๆก็ เรียกว่าทุ่มให้เยอะ พอมีน้องก็ต้อง ให้น้องก่อนเนี่ย จิตใจสำคัญมากที่บางทีเราห่วงแหนไหมนะ มีคนมาแย่งแฟนห่วงไหมสมมติ อันนี้มันจะเริ่มรู้สึกว่าจริงๆการลบก็หัวใจเนี่ยมันยากมาก การให้ทานเนี่ยถ้าเราเสียดายอะไรสักอย่าง บางคนนี้มีคนมาอ้อนวอนมากราบกรานเลยนะฉันลำบากขอไอ้นู่นไอ้นี่ให้บางคนไม่ให้ แต่บางคนจิตใจเนี่ยดีพร้อมจะให้ได้เสมอหัวใจบริสุทธิ์ของผู้ให้เนี่ยก็พ่อแม่นี่แหละไม่เสียดายอะไรเลย ถ้าลูกอยากได้บางทีก็สละให้ได้หมด <laughs> นี่ถือว่าหัวใจเราบางทีกับบางเรื่องนี่เราสอบไม่ผ่านเพราะเราตระหนี่เราห่วงแหนเราเสียดาย รู้ข้อสอบบางคนเพื่อน เนี่ยคุณครูแนะนำเรื่องบางเรื่องไปติวมาไอ้นู่นไอ้นี่นะ บางทีเพื่อนถามยังไม่บอกเลย <laughs> อันนี้ก็ดูหัวใจง่ายๆเรื่องแค่นี้ทำไมมันบอกเพื่อนไม่ได้ว่ามันให้เพื่อนไม่ได้ ก็แปลกนะ อ้าวบางคนไม่มีหัวใจที่จะเสียสละ บางคนอยากจะให้เขานะอยากจะช่วยเขาแต่ฉันก็ลำบากเหลือเกินฉันก็ไม่มีอะไรฉันก็ยากจนเนี่ยเธอมาขออะไรฉันก็ไม่มีมีใจจะให้แต่ไม่มีวัตถุจะให้ บางคนเนี่ยอยากทำบุญทำทานแต่ก็ไม่รู้จะทำให้ใครนะ ยอมถือถังมาถือกระป๋องถือ ขนมนมเลยมาแต่ว่ามาวัดโอ้ยไม่มีพระเลย บางทีพระติดภารกิจทำไอ้นู่นไอ้นี่มาทำบุญก็ไม่สำเร็จเนี่ย ฉะนั้นมันก็เกิดสามการนี่แหละเจตนาก่อนจะมาให้ก็ดีพวกเราเนี่ยเจตนาดี สองขณะที่มาทำบุญเนี่ยเห็นไหมก็มาด้วยดีมานั่งรอเรียบร้อย มาแล้วก็มีความสำรวมระวังแล้วก็พระชวนรับศีลก่อนเนี่ยเหมือนชวนอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะ คือบางคนก่อนจะใส่เสื้อผ้าสวยๆก่อนจะแต่งหน้าทำผมมันก็ต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดก่อนนะ ถ้าเราสกปรกมอมแมมเนี่ยเสื้อผ้าสวยๆให้เราใส่ยังไง มันก็หมองคล้ำไปด้วย ดังนั้นก็เช่นเดียวกันนี่แหละเวลาไปวัด พระก็จะชวนรับศีลก่อน ก็เหมือนเตรียมกายให้สะอาด มันได้บุญมากกว่าทาน บางคนทำทานทุกวันแต่ถ้าศีลไม่มี เรายังเป็นคนเบียดเบียนทำร้ายพูดจาไม่เพราะเราเป็นคนประพฤติผิดทางเพศพูดเท็จหลอกลวงหรือดื่มเหล้าเมาสุรา คนมีศีลนี่ทำบุญทำกุศลอะไรต่างๆมันจะเรียกว่าได้อานิสงส์สูงกว่าคนให้ทานนะ เราบอกว่าทานนี่ยากแล้ว <laughs> คนรักษาศีลนี่ก็ยากกว่าอีก แล้วสุดท้ายก็ยังมีการพัฒนาขั้นสูงสุดก็เรียกเป็นเรื่องของขั้นปัญญาก็เรียกว่าภาวนานะทานมัยได้แล้วศีลมัยได้แล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องภาวนามัย หลวงพี่ไม่ได้แนะนำให้ไปหลับตาพึมพำนะแต่ขอให้ทุกคนมีสตินี่แหละมีความรู้มีความเข้าใจมีปัญญาหาทางออกให้ตัวเองได้ เมื่อวานเด็กที่บ้านวัยรุ่นแถวบ้านคนกาญจนบุรีนะ มันโพสต์พึมพำมันอกหักละ จะเดินให้รถชนตายแล้วจะกินยาตายไอ้นู่นไอ้นี่พ่อแม่พี่น้องก็จะเข้ามาเป็นห่วงเป็นใยเยอะแยะ คิดไปเองว่าเราไม่มีคนรัก ไม่มีคนสนใจใยดีไอ้นู่นไอ้นี่ ก็นี่ก็เป็นหน้าที่พระเหมือนกันก็ต้องกระตุกสติให้เขาคิดนะ เฮ้ย บางทีเนี่ยมันมองยังไง ชีวิตเราเนี่ย ตอนนี้หนูทำได้ก่อนก็คือการระบาย <laughs> อยากจะเพ้ออยากจะระบายอะไรก็พี่น้องญาติมิตรกันรับฟัง จะเจ็บจะปวดจะทุกข์อะไรก็ระบายมันออกมากันหาทางออกกันนั้น พี่น้องเพื่อนกันหรือแม่พ่อเนี่ยก็รับฟังได้เสมอนะ ถามว่าอารมณ์ฟูมฟายระบายเนี่ยเอากี่วัน <laughs> หลวงพี่ให้7 วัน ร้องไห้ไปอยากจะร้องอะไรอยากจะเครียดระบาย ระดับของความฟูมฟายเนี่ยหลวงพี่เคยให้7 วันนะ อันนี้ต่อมาก็จะเป็นเรื่องช่วงที่2ก็เรียกว่าช่วงเบี่ยงเบนนะ ชีวิตเราเนี่ยตัวปัญญามันจะมาที่ไหนตอนไหนตอนแรกเนี่ยมันเสียใจมันฟูมฟาย ผิดหวังอะไรทั้งนั้นนะเหมือนเรายังไม่มีสติอ่ะมันกำลังมามืดไปหมด <laughs> เคยเห็นเด็กงองแงไหม <laughs> ให้ร้องไปก็ ขั้นต่อมาขั้นเบี่ยงเบนความสนใจมันก็ต้องไปดูโลกดูสังคมบ้างอ่ะบางคนเขาไปแต่งหน้าทำผมไปตัดผมไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆบางทีก็ไปหาอะไรกินบ้างบางทีมันก็ต้องเอาอะไรเบี่ยงเบนไปจากสิ่งที่เราจะฟุ้งซ่านคิดเรื่องนั้นนะ หลวงพี่เคยถามเพื่อนมันทะเลาะกับเจ้านาย โมโหกับเพื่อนร่วมงานอะไรเยอะแยะเรื่องการทำงานเรื่องการหาทรัพย์สินเงินทอง บางทีก็ไปขัดแย้งกัน โกรธมากแล้วก็บ่นระบาย <laughs> ก็เป็นผู้รับฟังนะเอ้ยมึงเจ็บเท่าไหร่เนี่ยเราก็ทำแบบหยาบๆแบบเพื่อนๆไง เครียดแค้นอะไรเขาเนี่ยเท่าไหร่โอ้ย10เลยถึง1 ถึง 10เราให้เท่าไหร่ เหมือนเราฉีดยาเนี่ยฉีดวัคซีนมา2 เข็ม <laughs> เจ็บไหมถ้าเจ็บก็บอกแล้วถ้าเจ็บ1 ถึง 10ให้กี่คะแนนโอ้ย2 คะแนนเจ็บเจ็บที่ไหนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เจ็บอะไร ระดับความเจ็บของเราเนี่ยบางทีถ้า2 คะแนนของเราเข็มฉีดยาฉีดจะ ถ้าไปถามเด็กๆเด็กๆอาจจะเจ็บเป็น10ก็ได้นะเขาอาจจะร้องโหฟูมฟาย ถามเพื่อนเพื่อนมันบอกว่าโกรธเป็น10เลยเพราะว่าแค้นมาก ถ้าสักพักหนึ่งมีสายโทรศัพท์โทรเข้ามา บอกว่าแม่เนี่ยแม่เข้าโรงพยาบาล พอแม่เข้าโรงพยาบาล มันก็เดือดแล้วมันก็เอ้ย วุ่นวายนู่นนั่นนี่ ระดับความเจ็บของไอ้เพื่อนที่ทะเลาะกันนายที่ทะเลาะกันที่ทำงานเหลือเท่าไหร่ นะจากเมื่อกี้เต็ม10อะแต่ความทุกข์ที่เรามาไม่หุยแม่เข้าโรงพยาบาลนี่ ไอ้เรื่องทะเลาะกับเพื่อน <laughs> เรื่องทะเลาะกับเจ้านายนี่มันเป็นเรื่องดูเบาไปเลยอีกสายโทรเข้ามาแม่ตาย ถามว่าเมื่อกี้เราเป็นทุกข์อะไรระดับความรู้สึกที่เราเจ็บ กับการให้ความ ขัดแย้งความไม่ลงรอยกับเจ้านายกับระดับความ ทุกข์ความเจ็บที่เราเสียแม่เนี่ยหลวงพี่ว่า มันเบามากเลยนะ คุยกับเพื่อนเดี๋ยวก็ดีกัน คุยกับเจ้านายดีๆเดี๋ยวก็เข้าใจกันแต่แม่เนี่ยบางทีเราสูญเสียท่านไปแล้วเราไม่สามารถเรียกกลับมาได้ พอถามว่าชีวิตเราอาจจะเจออะไรหนักกว่านี้ไหม แค่เรื่องอกหักเนี่ยมันก็เป็นบททดสอบหนึ่งนะ ช่วงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นช่วงฟูมฟายเจ็บปวด ช่วงเบี่ยงเบนบางทีเบี่ยงเบนนู่นนั่นนี่มันก็แค่กล่อมตัวเองไป บางคนก็ไปเที่ยวไปดื่มไปกินมันก็สุขแป๊บๆแบบ มันไม่ได้เข้าไปตัดรากเหง้าจริงๆแต่ขั้นที่3เนี่ยเป็นขั้นปัญญานะเอ้ย ชีวิตเราจะเอายังไงวะจะเดินหน้าต่อ เรารักเขาเขาไม่รักเรานี่มันโง่นะ <laughs> ต้นไม้ต้นหนึ่งใบไม้ร่วงใบหนึ่งต้นไม้ตายไหม มันไม่ได้ตายด้วยนะชีวิตเรามันยังเจอองค์ประกอบอะไรเยอะแยะใบไม้ใบหนึ่งมันร่วงหล่นเหมือนในส่วนเสี้ยวชีวิตเราเนี่ยเราอาจจะสูญเสียอะไรบางอย่างไปแต่เรายังต้องอยู่ต่อเราต้องดำรงชีวิตไปให้ได้ให้ดีสร้างความสุขต้องออกดอกออกผล นะเราสูญเสียคนที่เขาไม่รักเราเนี่ยมันโง่นะ <laughs> เรารักเขาแต่คนที่ยังรักเราเท่าเดิมมันก็ยังมีอยู่อีกเยอะแยะนะฉะนั้นเอาละไอ้ขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นขั้นตัวตัดตัววางตัวปล่อยตัวปลงตัวปัญญาที่จะเข้าถึงความจริงเฮ้ย อารมณ์ความรู้สึกของความผิดหวังเสียใจมันเป็นอย่างนี้ไหม ถ้าเราเองไปฝากความหวังไปหลงระเริงกับวัตถุกับสิ่งของกับบุคคลอะไรต่างๆที่เราเชื่อมั่นเขามากแล้วผลสุดท้าย วันหนึ่งเราอาจจะเจ็บกว่านี้หนักกว่านี้อย่างเงี้ยวันนี้เรายังไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีลูกเรายังไม่ได้สูญเสียทรัพย์สินอะไรหรือเราก็ยังมีคนที่เข้าใจยังรักเราเยอะๆทำไมเราไม่คิดว่าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ <laughs> เรื่องบางเรื่องเนี่ยสอนไม่ได้ <laughs> หลวงพี่เนี่ยปากดี <laughs> ทำพูดดีไปงั้นต้องมาเจอกับตัวเองเราก็ช็อกเหมือนกันนะถ้าทำอะไรไม่ได้ก็จะหนีไปบวชอย่างเดียว อันนี้มันไม่ใช่ทางออกที่ดี ตัวปัญญาเนี่ยสำคัญ เคยไปเจอครั้งหนึ่งอ่ะ เจอคนพิการเป็นโปลิโออ่ะ เขาก็ เขียนหนังสือสอนงาน โอ้โหดีมาก เราไปเจอคนที่แบบลำบาก อ่อนแอทางกายอะนะ แต่หัวใจเข้มแข็งทำงานหนักสู้ชีวิต โอ้โห เราเป็นผู้ชาย เราเป็นเมื่อก่อนเป็นทหารด้วย <laughs> รับราชการ แล้วคนสุดท้าย ทำไมมันอ่อนแออย่างนี้ เราสู้คนอย่างนี้ไม่ได้ เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเคย ฟุ้งซ่าน เคยคิดมากเลื่อนลอย หรือเราเป็น คิดจับเจ้าเงาทุกข์อย่างนี้มันไม่ใช่ละ <laughs> เราก็ดีดขึ้นมาเลย <laughs> พอเจอคนที่เขามีความเข้มแข็ง เอาจริงเอาจังอะไรกับชีวิตเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะ ก็ต้องสู้นะ ตัวปัญญามันจะค่อยๆมา เราก็อาจจะต้องเลือกสรรเสพสิ่งที่ดี หาเพื่อน หาหนังสือ หาตำรา บางทีดูหนังดีๆสักเรื่องมันก็ได้กำลังใจ ได้แรงบันดาลใจเยอะแยะ ชีวิตเราบางทีมีอะไรมากมาย โดยเฉพาะธรรมะเนี่ย <laughs> พอรู้จักธรรมะแล้วมันโอ้ มันก็แค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรจะไปยึดมั่นถือมั่นได้ เหมือนตัวเราเองเนี่ยเรายังไม่เหมือนเดิม มันเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันนะ เมื่อวานก็ไม่ใช่ตัวเราคนเดิมอ่ะ เราก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกวัน ได้พบได้เจอได้ยินได้ฟัง รับรู้แล้วเรารู้สึก ชอบไม่ชอบอย่างเงี้ย ก็ได้แค่นี้ แต่ว่าถ้ารับรู้อะไรมาตาหูฟังอะไรมาได้ยินอะไรได้สัมผัสอะไรก็เอาความรู้ให้ได้ เอาความจริงให้ได้ แล้วเราเอาประโยชน์ให้ได้ อกหักได้ประโยชน์ไหม <laughs> ต้องฝึกอะ เดี๋ยวยังต้องไปเสียเกรดเสียคะแนนมาก่อนนะ สอบตกอะ หลวงพี่สอบเอ็นทานไม่ติดนะแม่นะ สมัยเด็กๆอะ สอบตกบางวิชาเนี่ยร้องไห้ แม่ดุเพื่อนว่าเพื่อนด่าล้อเลียนอะไรก็มันเสียใจมันหมด ให้กี่คะแนนตอนนั้นนะ สอบตกอะ สอบไม่ติด เอ็นทานไม่ได้เนี่ย โอ้ย เหมือนจะหมดอะไรทั้งโลกอะชีวิต วันนี้นะ1คะแนน <laughs> สอบตก โอ้ย เรื่องเล็ก ชีวิตเราก็หาความรู้อะไรได้เยอะแยะ ไม่ได้จำเป็นจะต้อง อยากไปเป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นหมอ เมื่อก่อนเนี่ยเทคนิคการแพทย์ก็ยังดีไม่ได้เป็นแพทย์โดยตรง สอบไม่ติด สอบสาธารณสุขจังหวัดก็ไม่ติดอีก โอ้โห ชีวิตมันทำไม แย่อย่างงี้วะ <laughs> ไปเรียนรามก็ได้ เอาเรียนรามคำแหงจบปริญญาได้ก็ไม่เป็นไร ก่อนจะจบไปโดนใบแดงอีก โอ้โห ชีวิตทำไม โอ้ย เห็นไหม ถ้าระดับความเจ็บความรู้สึกที่ทุกวันนั้นถึงวันนี้นะ มันรู้สึกว่าเบาบางมากนะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเจออะไรอีกเยอะแยะ ถ้าวันนี้กำลังมาทำบุญเนี่ย กำลังมีความทุกข์ความเศร้าความโศกเนี่ย เราลองมาพิจารณาดีๆว่า เราให้คะแนนกับความเจ็บเท่าไหร่ 4 5 6 7 8 9 10 ให้มันเยอะไปไหมนะ บางอย่างก็ลดลงมาแล้วก็ อาจจะมีอะไรที่เราจะต้องทุกข์หรืออาจจะมีอะไรที่เราจะต้องเจอเรื่องดีๆกว่านี้อีกมากมายนะก็ฝึกฝนพัฒนาจิตใจไว้ให้เข้มแข็งให้อดทนอาตมาขอขอบคุณในทานนะ ขอให้ ผลบุญแห่งการให้จงเป็นภาระเป็นปัจจัยให้โยมทุกท่านมีกำลังกายเข้มแข็งมีจิตใจเบิกบานผ่องใสมีสติมีปัญญามีความสามารถ ประกอบกิจหน้าที่การงานใดๆก็ขอให้โยมทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญพบเจอแต่สิ่ง ที่ดีงามตลอดไป สิ้นกาลละนานเทอญ เดี๋ยวตั้งใจกรวดน้ำรับพรเป็นบาลีนะ